ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกัน เอารถออกไปลองขับแล้วรีวิวกันให้ดูครับว่า เวลาที่เราติดตั้งกล้องรอบคันเพิ่มเข้าไปแล้วเนี่ย การขับขี่ความปลอดภัยที่เรามองเนี่ย ปลอดภัยมากขึ้นแค่ไหน นะครับ ช่วย ทำให้เรา รู้ระยะรถได้ง่ายขึ้นนะฮะ คราวนี้ชุดคานแข็งซาฟารีน่าจะยกประมาณหกนิ้ว ยางสามเจ็ดนะครับ อาจจะไปเกินหกนิ้ว เดี๋ยวไปเอายางออกก่อน อันนี้เบรกมือยังไม่ได้ทำนะครับ อ่า อันนี้วิทยุเดิมก็จะเป็นรุ่นแบบนี้นะครับ วิทยุ built-in มีจอ แล้วก็กล้องถอยหลัง แอบอยู่ตรงนี้นะครับ มองไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็มองไม่รู้เรื่องแหละ เวลาใช้งานจริงๆ เพราะระยะมันไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เกียร์ธรรมดา เกียร์ก็เป็นเกียร์วีโก้ อย่างเงี้ยรถมันสูงนะครับ กดปุ่มซอส นี่ ก็เห็นเลย เห็นเลยนะครับว่า เนี่ยมองไว้เราไม่เห็นหรอก แต่พอเรามีกล้องหน้าๆอย่างเงี้ยเราก็รู้ระยะ ทำให้เรารู้ระยะง่ายขึ้นนะครับ สังเกต กะระยะได้ถูกต้อง เดี๋ยวปรับกล้องกระจกข้างนิดนึง โอเคไปต่อ นะครับ มุมมองถอย โอ้โหแจ่มๆนะครับ ถอย ไม่ต้องกังวลเลย มุมมองกว้าง เราสามารถแตะให้มันขยายเป็น แบบเต็มจอแบบนี้ก็ได้นะครับ Bird Eye View เรายังไม่ต้องการใช้ เราต้องการให้มันกว้างขึ้น เห็นจอเห็นใหญ่ขึ้นก็ทำแบบนี้ นี่ มุมมองด้านหน้าถ้ากังวลนะครับ เราก็กด ดูว่าพ้นไหมนะครับ มุมนี้ Bird Eye View ก็ช่วยได้ระยะห่างกับตัวรถ มองรถหลังก็ได้นะครับ ก่อนที่จะออก ก็กระจกข้างก็ช่วยได้มองก็มองจากตัวกล้องก็ได้นะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่เกียร์ถอย แต่เราเรียกโหมดกล้องขึ้นมาให้ทำงาน ก็ดู ได้ กล้องหน้า สาม ดี นะครับ อันนี้คือโหมด สาม ดี ล้อใหญ่ๆลงสูงนะครับ มีตัวนี้นี่ สบายนะครับ ทำให้เราไม่ต้องสาวพวงมาลัยสองมือนะครับ มือเดียวก็ขับได้เลย มีกล้องรอบคันก็ใช้งานง่ายครับ การขับขี่ทั่วไปไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่เวลาที่คุณจอดแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณถอยเข้าถอยออกเข้าจอดนะครับ กล้องรอบคันช่วยให้คุณมองมองที่เราอับสายตาเนี่ย มองเห็นได้ชัดเจน ออกจากโหมดกล้องก็ ก็ไปเล่นเชื่อมต่อ Hotspot หรือใส่ซิมนะครับ ก็ดู YouTube ดูทีวีออนไลน์ดู ต่างๆเป็น Entertainment ได้เลย ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานกล้องรอบคัน มีครับ ดีดีดีแน่นอนนะครับกล้องรอบคัน เขาจอดต่างๆนะครับดูระยะ ซ้ายขวา ระยะห่างต่างๆแบบนี้กล้องรอบคันช่วยได้ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ